สวัสดีครับ พบกับผมเด็กชายอาทิชาอรชัยหัวหน้าฝ่ายกิจการ นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งรามรามรุ่งราชัย รับบทพิธีกรในรายการทุ่งรามรีวิว ในช่วงของ Share and Learn แลกเปลี่ยนความรู้กับกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน สร้างทักษะชีวิตและคิดสร้างสรรค์ ผมเชื่อว่าทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต และกำลังท้อแท้หรือหมดกำลังใจ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปสนุกและได้ความรู้ด้วยกันครับ ไป ก่อนอื่นนะครับ ผมมีคำถามจะมาถามเพื่อนๆไปกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชนิกาเพชรน้อย ชื่อจุ้ยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิชการลางเที่ยง ชื่อใบหมอนค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์ วงศ์มาค่ะ ชื่อเอิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณดาบุญอุ่น ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
แล้วน้องล่ะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวลิสาชัยนวล ชื่อมิ้นค่ะ
คำถามแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกถึงสิ่งของแทนความรู้สึกดีๆ ที่จะมอบให้เพื่อนๆนึกถึงอะไรครับ
ดอกทานตะวันค่ะ
นั้นจุ้ยเหรอครับ
ช็อกโกแลตค่ะ
ไม่หม่อนเหรอครับ
เค้กค่ะ
น้องข้าวปุ้นเหรอครับ
ดอกกุหลาบค่ะ
น้องมินเหรอครับ
ดอกไม้ค่ะ
โอ้โห เลือกดอกไม้กันเยอะมากๆเลยนะครับ เราไปถามสาเหตุกันเลยครับ ทำไมถึงเลือกดอกไม้ครับ
เพราะดอกไม้เป็นสิ่งที่พิเศษ สิ่งที่สวยงาม ถ้าใครได้รับดอกไม้ ไม่ว่าจะโอกาสใดๆ มันจะเป็นของขวัญสุดพิเศษค่ะ
อ๋อ โอเคครับ แล้วน้องล่ะครับ
เพราะการมอบดอกไม้ เป็นการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่ง ดอกไม้เปรียบเสมือน เป็นสื่อกลางความรักความห่วงใยค่ะ
โอเคครับและเพื่อนๆล่ะครับ มีดอกไม้ให้คนพิเศษกันหรือยังครับ ถ้าไม่มีเราไปดูวิธีการทำดอกไม้กันเลยครับ ไปกันเลย
ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง ลวดกำมะหยี่ สอง กรรไกร สาม ปืนกาว สี่ ฟอลาเทป ห้า ก้าน ขั้นตอนการทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวข้าวปุ้นจะพาเพื่อนๆทำนะคะ
ขั้นตอนการทำดอกไม้ ก่อนอื่นเราเตรียมลวดกำมะหยี่ เลือกสีลวดตามที่เราจะทำดอกไม้ วันนี้เราจะทำดอกทานตะวันนะคะ หนึ่ง เตรียมลวดสีเหลืองแปดเส้น สีเขียวหกเส้น และสีน้ำตาลอีกหนึ่งเส้น สอง ตัดลวดสีเหลือง ทำทั้งหมดแปดเส้น จะได้ลวดสีเหลืองทั้งหมดสิบหกอัน สาม พับลวดสีเหลืองครึ่งหนึ่ง กลับไปมาแล้วหมุนให้แน่น ได้กลีบดอก ทำให้ครบสิบหกอัน จะได้ดอกทานตะวันที่มีกลีบดอกสองชั้น ชั้นละแปดกลีบ ตามนี้เลยค่ะ สี่ พับลวดกำมะหยี่สีเขียวทำใบ พับไปมาแล้วหมุนให้แน่น ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนการประกอบดอก ขอเชิญพบกับเอิญอีกครั้งค่ะ
เมื่อเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เราจะมาประกอบดอกทานตะวันกันค่ะ ข้อควรระวังเวลาใช้ปืนกาว ควรระมัดระวังค่ะ หนึ่ง ใช้ปืนกาวติดกลีบดอกให้รอบเกสรชั้นที่หนึ่ง สอง เสร็จแล้วติดกลีบดอกในชั้นที่สอง สาม ใช้ก้านดอกมาติดตรงกลางดอก สี่ ใช้ฟอร่าเทปพันก้านพร้อมติดใบให้ได้ตำแหน่งที่สวยงาม ห้า จัดแต่งกลีบดอกให้ดูสวยงาม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกทานตะวัน
เป็นยังไงบ้างนะคะ ดอกไม้สวยงามมากๆเลยค่ะ เพิ่มบรรยากาศให้ดูสดชื่น มีชีวิตชีวา ผ่อนคลายความเครียด ความเหนื่อยล้า จากความสวยงามของดอกไม้ นอกจากนี้ยังใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น ทำช่อดอกไม้ ทำการ์ดแสดงความยินดี ทำเป็นเครื่องประดับตกแต่ง ทำกิ๊บติดผม และยังพัฒนาฝีมือในการประดิษฐ์ดอกไม้ ฝึกสมาธิ ความใจเย็น ความชำนาญ และความคิดสร้างสรรค์ นำไปใช้ประโยชน์สร้างรายได้ สร้างอาชีพอีกด้วย
และกลับมาพบกับผมในช่วงท้ายรายการ Share and Learn หากเพื่อนๆกำลังมองหาสิ่งที่จะมอบให้คนพิเศษ ดอกไม้สิครับ ผมแนะนำเพราะดอกไม้แทนความยินดี ความรัก ความชื่นชม หากเพื่อนๆมีเรื่องราวดีๆ เอามาฝากกันด้วยนะครับ ส่วนตัวผมขอลาเอาดอกไม้ไปให้คนที่ผมรักก่อนนะครับ สวัสดีครับ